คำพูดของคุณชัยโสภณพานิชนะคะ
ครับ ครับ
ประธานกรรมการบริษัทโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ของเรานะคะ
ครับ
ท่านก็สอนเราเสมอว่าธุรกิจไม่ได้มุ่งหวังเฉพาะแต่ผลกำไรแต่เพียงอย่างเดียวนะคะแต่เราต้องเอื้อประโยชน์แล้วก็ช่วยเหลือสังคมด้วย
ครับ อืม ครับ
นะคะงั้นในทุกๆอย่าง เราทำ
ครับ
ต้องมีให้ครบ
ใช่
ไม่ใช่ เชฟคนเดียวคุกได้ทุกอย่างนะคะค่ะก็ไม่ใช่คุณหมอท่านเดียวรักษาได้ทุกโรคหลิงอยากหยิบยกคำนี้ค่ะโรงพยาบาลเราเนี่ยมีการจำแนกเป็นประเภทของโรงพยาบาล
ใช่ไม่ใช่นะ ครับ
นะคะวันนี้ทางบำรุงราษฎร์เองเนี่ยเราอยากจะเรียกตัวเราเองว่าเราเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ในระดับ quaternary care
ในช่วงที่เราเป็นห่วงเรื่องของโรคระบาดนี่นะครับ โรงพยาบาลสำคัญ หมอสำคัญ และก็วิชาทางการแพทย์ก็สำคัญครับ ผมก็สนใจมาตลอดนะครับว่าโรงพยาบาลต่างๆของไทยเราเนี่ย ที่เราก็เชื่อว่าหมอไทยนี่เก่งในระดับสากลทีเดียวเนี่ยแต่สำคัญก็คือว่า ในการบริหารโรงพยาบาลที่จะรับใช้สังคมไม่ได้ในทุกระดับ และสามารถจะตอบโจทย์ที่ทันสมัยเทคโนโลยีที่เข้ามาเนี่ย โรงพยาบาลนั้นต้องมากกว่าแค่เป็นที่รับคนไข้รักษาคนไข้เท่านั้น จะต้องมีการมองอนาคต จะต้องมีการวิจัย จะต้องมีการสร้างคน จะต้องมีการบริหารที่กว้างขวาง ผมมาที่นี่แหละครับ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ครับ แล้วมาเจอ ซี อี โอ สาวคนเก่งนี่ครับ คุณอาทิรัตน์จารุกิจพิพัฒน์ครับ คุณอาทิรัตน์เนี่ยผมต้องถามให้ถึงกึ๋นเลยนะครับ สวัสดีครับอาทิรัตน์ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ปีนี้ สี่สิบ ปีของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เลยนะ
ใช่ค่ะ เป็น สี่สิบ ปีพอดีค่ะ
แป๊บเดียวนะ ผมจำได้ตอนที่ตั้งใหม่ๆ ผมก็ยังทำข่าวยังมาดู เอ้ย โรงพยาบาลอะไรเนี่ยอ๋อผมก็รู้จักบางคนที่ก่อตั้งนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามาถึงวันนี้กลายเป็นว่าชื่อเสียงโรงพยาบาลแห่งนี้นี่ในระดับสากลจริงๆเลยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าคุณอธิรัตน์ก็บอกผมว่าไม่ใช่แค่ต่างชาตินะ ต้องให้คนไทยได้บริการดีที่สุดด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะจริงๆแล้ว ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม หรือว่า หนึ่งเก้าแปดศูนย์
อืม
นะคะ
ครับ
คุณชินโสพลพาณิชย์นะคะซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะ
ครับ อืม
วัตถุประสงค์ของท่านจริงๆก็คือต้องการสร้างโรงพยาบาลที่ดี
อืม
ที่สุดแห่งหนึ่งให้กับคนไทยค่ะ เพราะว่าในอดีตเนี่ยเราจะรู้ว่าคนไทยที่มีกำลังซื้อเนี่ยก็จะบินไปรับการรักษาพยาบาลที่ต่างประเทศใช่ไหมคะท่านก็มีดำริอยากจะให้คนไทยที่อยู่ประเทศไทยเนี่ยค่ะได้มีโอกาสเข้าถึงการรักษาแบบนี้ได้บ้างนะคะ
อืม ใช่ ครับอืม ครับ อืม ช่วงนั้นเนี่ยถ้ารักษาโรคที่ยากๆเนี่ยต้องไปอเมริกานะ ยุโรปนะผมจำได้
ใช่ค่ะ
แล้วก็แพงถ้าไม่มีสตางค์ถึงจุดหนึ่งเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
หรือแถวๆนี้สมัยนั้นก็อาจจะเป็นสิงคโปร์
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ฮ่องกงใช่ไหมครับอืม
อย่างนั้นเลยค่ะ ซึ่ง ซึ่งถามว่าการที่จะสร้างโรงพยาบาลแบบนี้ได้เนี่ย
อืม
ก็อย่างที่ทุก ทุกท่านทราบก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือแพทย์
ครับ
ก็เป็นความโชคดีของบำรุงราษฎร์นะคะ ที่เราได้มีแพทย์ที่จบ American Board แล้วก็แพทย์ที่ทำงานอยู่ต่างประเทศนะคะ
อืม
ในช่วงนั้นเช่นไม่ว่าที่อเมริกาหรือยุโรปเนี่ย
ครับ
ก็ต้องการเหมือนกับกลับมารับใช้บ้านเกิดนะคะ
เออ ฮะ
ก็ได้มาร่วมกับโรงพยาบาลของเรา
ครับ
แต่ แต่ทีนี้ factor ที่คุณหมอจะเลือกตัดสินใจมาทำงานกับเราเนี่ย นั่นหมายถึงโรงพยาบาลเองก็ต้องมีการเซตมาตรฐานของโรงพยาบาลให้เท่ากับมาตรฐานสากล
ถูกต้อง คือต้องจูงใจเขา ต้องจูงใจหมอ
ใช่ไหมคะค่ะ
คนเก่งหมอเก่งเนี่ย
ค่ะ
ต้องมาทำงานในบรรยากาศที่เอื้อต่อการที่เขาจะรู้จักสามารถพัฒนาตัวเองได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วเขาก็ต้องเหมือนมี passion ที่ตรงกัน
ครับใช่
นะคะแล้วก็ระบบมันไม่ใช่แค่การมีโรงพยาบาลอย่างเดียว ระบบ support system ต่างๆหรือแม้กระทั่งทีมทำงาน
อืม อืม ครับ
ที่เป็นกลุ่มที่เป็น professional หรือ non professional ก็ตามเนี่ย
อืม ครับ
ก็จะต้องสามารถทำงานเป็นทีมได้นะคะเพราะว่าระบบการรักษาพยาบาลที่ทางต่างประเทศเนี่ย
อืม ครับ
เขาเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานเป็นทีมมีของมีการทำงานที่เป็น
อืม
cross functional team
ครับ
กันเยอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
มาถึงวันนี้ สี่สิบ ปีแล้วเนี่ย ถ้าย้อนกลับไป คุณอธิรัตน์มาอยู่กับโรงพยาบาลนี้ตั้งแต่ปีไหน
ปีนี้เป็นปีที่เก้าค่ะ
ปีที่เก้าเนี่ยนะโอ้ก็ยาวนานพอสมควรนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันต่างกันยังไงไหมตอนเข้ามาก่อนเก้าปีก่อน
ค่ะ
หรือตอนเริ่มต้นใหม่
ค่ะ
กับวันนี้
ค่ะ ลิงกำลังคิดว่าย้อนให้คิดถึงทุกครั้งที่ orientation พนักงานใหม่นะคะ
อือฮะ
คือเราจะให้ความสำคัญในการวางรากฐานของทุกๆคนที่เข้ามาร่วมอยู่ในครอบครัวของเรานะคะ
ครับ
ให้ทุกคนรู้ว่าจุดกำเนิดหรือจุดก่อตั้งของบำรุงราษฎร์เนี่ยก่อก่อตั้งขึ้นมาเพื่ออะไร
อืม ครับ
นะคะ อันนี้ต้องขออนุญาตยกคำพูดของคุณชัยโสพลพาณิชย์นะคะ
ครับ ครับ
ประธานกรรมการบริษัทโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ของเรานะคะ
ครับ
ท่านก็สอนเราเสมอว่าธุรกิจไม่ได้มุ่งหวังเฉพาะแต่ผลกำไรแต่เพียงอย่างเดียวนะคะแต่เราต้องเอื้อประโยชน์แล้วก็ช่วยเหลือสังคมด้วย
ครับ อืม ครับ
นะคะ งั้นในทุกๆอย่างที่เราทำเนี่ย
อืม
เราก็จะมี ซี เอส อาร์ ที่ตอบแทนแล้วก็ช่วยเหลือสังคม
ครับ
นะคะ
อืม
แล้วก็น้องๆทุกคนที่เข้ามา
อืม
เขาจะมีความมั่นใจและไว้วางใจว่าเขาได้มาทำงานในโรงพยาบาลที่มีคุณภาพและมาตรฐานที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย
ครับ ครับ
นะคะ ซึ่ง
อืม
คนที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์
อืม
จะให้ความสำคัญเรื่องนี้มาก
ครับ
เพราะว่า การที่เขาจบมาด้านของวิชาชีพแบบนี้เนี่ย
อืม
อันที่หนึ่งเขาต้องมีการพัฒนาตัวเองตลอดเวลา
ใช่
เพราะฉะนั้นในองค์กรไหนก็ตาม
อืม
ที่เข้ามาแล้วไม่มีระบบส่งเสริมให้เขามีความรู้ความเชี่ยวชาญ
อืม ครับ
ให้สูงขึ้นหรือมากขึ้น อันนี้ไม่ใช่มีเฉพาะแค่พนักงานนะคะจริงๆแพทย์เราก็ด้วย
อืม ใช่
นะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่ คุณสุทธิชัยเกริ่นเมื่อข้างต้นว่า
ครับ
เราถึงทำไมถึงเรามีงานวิจัย อันนั้นก็เป็นอันหนึ่งที่ส่งเสริม
อืม ครับ
การเจริญเติบโตของบำรุงราษฎร์อย่างยั่งยืน
ครับ
ถามว่าอดีตที่ผ่านมากับปัจจุบันหรือแม้กระทั่งตัวหลิงซึ่งเข้ามาเป็นปีที่เก้า
อืม
มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม
อืม ครับ
จริงๆภาพลักษณ์ที่ทุกคนรู้ดีก็คือบำรุงราษฎร์เป็นโรงพยาบาลที่มีความโดดเด่น
อืม ครับ
แล้วก็มี เป็นโรงพยาบาลที่คำนึงถึงเรื่องของ patient safety กับ quality
อืม patient safety คือความปลอดภัย
เพราะ ฉะนั้น ใช่ค่ะ ความปลอดภัยของผู้ป่วย
ครับ
นะคะ แล้วก็คุณภาพทางด้านการรักษาหรือการบริบาลทางการแพทย์
อืม ครับอืม
ตอนนี้เราใช้บริบาลทางการแพทย์แล้วนะคะ เพราะว่า
บริบาล
healthcare trend นี่เปลี่ยนไปแล้ว
ใช่
ไม่ใช่มุ่งเน้นแค่เรื่องของ treatment หรือการรักษานะคะ
ครับ
เราเริ่มมามองเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกัน
อืม
นะคะหรือแม้กระทั่งเดี๋ยวนี้ซึ่งมีการตรวจวินิจฉัย
อืม ครับ
การนำพวก genetics genomics มาใช้ precision medicine precision oncology มา
ครับ
treat คนไข้มะเร็ง
อืม
สิ่งต่างๆที่เป็น advanced
คือคุณไม่ต้องเป็นคนป่วยคุณก็มาที่นี่ได้ใช่ไหมไม่ต้องรอให้ป่วย
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ ไม่ต้องรอให้ป่วยแถม
อ่า
รู้ซะก่อนว่าถ้าอนาคตไม่ว่าอีกกี่ปีก็ตามคุณจะป่วยเนี่ย
ครับ
คุณจะป้องกันมันได้ยังไง
เอ ออันนี้สำคัญ
นะคะ
ครับเทคโนโลยีมันทำให้เกิดแต่เทคโนโลยีจะใช้ได้ต่อเมื่อต้องมีการวิจัย
ค่ะ ถูกค่ะ
ความสำคัญของการวิจัยที่เนี่ยอยู่ระดับที่เท่าไหร่สมมติเราวางความสำระดับความสำคัญเลยเนี่ย
ต้องเรียกได้ว่างานวิจัยเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน strategy เป็นหนึ่งในเสาหลัก
ครับ
ที่เป็นกลยุทธ์ขององค์กร
ครับ
นะคะ เรามี
อืม
Chief
อืม
Education and Research เนี่ยเป็น เป็นคนที่ lead โดยศาสตราจารย์นายแพทย์ที่
เอามีตำแหน่งนี้เลยนะเอออาจารย์ผมสัมภาษณ์มาแล้วผมคุยใช่ใช่ใช่ครับ
คุณสุริชัยได้สัมภาษณ์ไปแล้ว นะคะท่านจะเป็นคนที่เก่งมากแล้วก็มี vision
อืม ครับ
คืองานวิจัยเหล่านี้ไม่ได้เป็นเชิง academic ที่ ลึกซึ้งแบบนั้นแต่เพียงอย่างเดียว มีหมดครบทุกด้านไม่ว่าจะด้าน
ครับ
service นะคะ ในด้านของ innovation การคิดค้น
ครับ
หรือแม้กระทั่งน้อง ไอ ซียูที่ทำงานมา
อืม
หรือว่าแผนกอื่นที่ทำงานมา
อืม
เขาอาจจะมีการพัฒนาอุปกรณ์บางอย่างเพื่อช่วยเหลือคนไข้
อ่าใช่ใช่
อ่า ซึ่งอันนี้ในอนาคตเราจะสามารถจด patent ขึ้นมาได้
โอ้โห
นะคะ อันนั้นเป็นตัวอย่าง
ตกลงที่นี่ไม่ใช่แค่โรงพยาบาลรักษาคนไข้แล้วนะที่นี่จะเป็นที่หนึ่งมาดูว่าป้องกัน
ค่ะ ค่ะ
ความเจ็บป่วยอย่างไร
ค่ะ
สองจะมีการวิจัยอะไรใหม่ๆเนี่ยที่จะมาจากที่นี่ได้เลย
อะไรใหม่ๆ ค่ะ
ฉะนั้นก็เอามหาวิทยาลัยมาไว้ที่นี่ด้วยเอาสถาบันวิจัยมาไว้ที่นี่ด้วยเหรอ
ค่ะ ค่ะ และแถมเรายังมี ไอ อาร์ บี Committee
เออฮะ
ซึ่งเป็นองค์กรภายนอกนะคะแล้วก็อิสระออกจาก
ครับ
โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์
เหลืออิสระ
เป็น ค่ะ อยู่ในโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ด้วย
ครับอ่า
นะคะ ซึ่ง committee ชุดนี้ก็จะช่วยเป็น
อืม
คนที่การันตีว่าการทำงานวิจัยทุกอย่างเนี่ยจะถูกต้องตามจริยธรรม
ครับ อื
เพราะการทำงานวิจัยบางทีเราจะต้องใช้
ม
subject หรือ sample ที่เป็นคนไข้ถูกไหมคะ
อันนี้สำคัญนะครับ
อ่าอันนี้สำคัญมาก
พอระดับสากลเนี่ยเขาแคร์มากนะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าการวิจัยของคุณทดลองของคุณเนี่ย
ค่ะ
มันถูกต้องตามจริยธรรมไหมเคารพในสิทธิส่วนบุคคลไหมเคารพในสิ่งแวดล้อมไหมด้วยใช่ไหมครับทั้งหมดเนี่ย
ใช่ค่ะ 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 ค่ะ
ฉะนั้นวันนี้ สี่สิบ ปีแล้วเนี่ยสิ่งที่ความแตกต่างของบำรุงราษฎร์ถ้าเปรียบเทียบกับโรงพยาบาลอื่นๆแม้กระทั่งในประเทศอื่นก็ตามเนี่ยคืออะไร
ค่ะ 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 หลิงอยากหยิบยกคำนี้ค่ะโรงพยาบาลเราเนี่ยมีการจำแนกเป็นประเภทของโรงพยาบาล
ครับ
นะคะวันนี้ทางบำรุงราษฎร์เองเนี่ยเราอยากจะเรียกตัวเราเองว่าเราเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ในระดับ quaternary care
Quaternary care
อ่าค่ะถ้าก่อนหน้านี้เราจะเรียกว่าเราเป็นแค่ tertiary care คือสามารถที่จะดูแลรักษาโรคที่มีความซับซ้อนหรือยากมาก quaternary care เนี่ย
ครับ ครับครับ
advance ไปถึงการนำ
advance กว่า
medical technology หรือว่า advance
ครับ
เทคโนโลยีต่างๆเข้ามา
อืมอืม
ประยุกต์ใช้ในการดูแลแล้วก็รักษาคนไข้
ครับ ครับ
หรือแม้กระทั่ง advance ในเชิงของการป้องกันหรือการ prediction
อืมอืมครับ prediction นี่หมายถึงว่า
ค่ะประมาณนั้นค่ะ ค่ะ
ถ้าหากตรวจ ดี เอ็น เอ ได้
ค่ะ
ซึ่งผมสัมภาษณ์คุณหมอที่นี่ไปแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
เราจะสามารถประเมินความเสี่ยง
ค่ะ
ว่าโรคนั้นเป็นได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรก็จะสามารถป้องกันได้ที่นี่เริ่มมานานแล้วเหรอครับ
ค่ะ ที่นี่เริ่มมาสักประมาณสองปีแล้วค่ะ
อืมอืม
ซึ่ง ผู้บริหารระดับสูงเราเนี่ยมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลมาก
อืม ครับ
คือท่านจริงๆถามว่าเราส่งตรวจนานเรื่องเราส่งตรวจนานแล้วคุณหมอเราเนี่ยเข้าถึงเทคโนโลยีเหล่านี้นานมากแล้ว
ครับ
แต่เราต้องส่งไปต่างประเทศนะคะ
อ๋อเออ
เมื่อระยะเวลาสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีการลงทุน
ครับ ครับ
ในการซื้อเครื่องมือเหล่านั้นเนี่ยมาไว้ที่บำรุงราษฎร์แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญมีนักวิทยาศาสตร์
อืม อืม ครับ ครับ
ที่เป็นทีมงานทั้งคนไทยและต่างประเทศอยู่ในทีมมาทำเรื่องพวกนี้นะคะแล้วก่อนที่เราจะมีการ
อ๋อ ครับอืม
launch การตรวจเรื่องพวกนี้เนี่ย
ครับ
ทางห้องปฏิบัติการทางการแพทย์หรือห้องแลบเราอะค่ะ
ครับ
จะต้องมีการทำ method validation ซึ่งใช้เวลานานพอสมควร
validation นี่คือเช็คแล้วเช็คอีกอ่ะ
ค่ะ เช็คแล้วเช็คอีกดูในเรื่องของ
อืมอืมอืม
precision ดูในเรื่องของ
ครับ
accuracy นะคะแล้วก็
ครับ
effectiveness
ครับ
แล้ว subject ที่ใช้หรือ sample size เนี่ยก็มีปริมาณที่ใหญ่พอสมควร
อืมอืม ครับอืม
จนกระทั่งการ launch ต่างๆเหล่านี้เป็นที่ยอมรับของคุณหมอของเรานะคะก่อนที่เราจะนำมาใช้จริงกับคนไข้
ครับอืมอืม ครับช่วงไหนครับที่นโยบายของการเปิดกว้างให้เป็นโรงพยาบาลนานาชาติก็ว่าได้เนี่ยที่คนไข้ต่างชาติมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กี่ปีแล้วและทำไมถึงสามารถสร้างชื่อเสียงได้ถึงจุดที่ตอนนี้ว่าพอพูดถึงก็บำรุงราษฎร์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หมายถึงว่าคนไข้นอกจากคนไทยแล้วเนี่ยก็มีต่างชาติที่เชื่อถือที่มาที่นี่
ค่ะ ค่ะ หรือว่าช่วงที่รัฐบาลบูมเรื่อง medical tourism
Miracle Tourism
ค่ะถามว่า ทำไมบำรุงราษฎร์ถึงได้โอกาสตรงนั้นเพราะว่าอันที่หนึ่งโรงพยาบาลเรามีคุณหมอ
อืม อืม ครับ
ที่มีคุณภาพมาตรฐานทัดเทียม
อืม
กับโรงพยาบาลระดับสากล
ครับ
นะคะ แล้วค่ารักษาพยาบาลของเราเนี่ยห่างกับ
อืม
ทางอเมริกาหรือว่ามีถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เอาเลย
เทียบเท่าเทียบกับสิงคโปร์ก็ vary ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์คือเราต่ำกว่านะคะอ่าเราต่ำกว่าใช่ค่ะ
เราถูกกว่า เราทับเราถูกกว่าสามสิบเปอร์เซ็นต์ถูกกว่าอเมริกาห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ค่ะ
หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สิงคโปร์นี่เรายังถูกกว่าสามสิบเปอร์เซ็นต์อืมอืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ค่ะ ตรงนั้นยังไม่ใช่จุด cutting point นะคะ จุดที่ เป็นข้อได้เปรียบก็คือทำไมเขาถึงต้องบินมาที่เรา
ใช่
เพราะว่าระยะเวลาการรอคอยมันสั้นกว่าเยอะ คือบางทีการ
เออ
book การผ่าเข่าเปลี่ยนสะโพกอะไรตรงนี้
อืม
ก็ต้องใช้เวลาในเงี้ย
ครับ
waiting list ค่อนข้างนานแต่บินมาที่เรานี่สามารถ
ครับ
book เข้ามาแล้วก็เข้ามาแล้วก็นัดคุณหมอแล้วก็ทำได้เลย
ได้เลย
ค่ะค่ะ
โดยที่ฝีมือไม่ได้แพ้อเมริกาไม่ได้แพ้ที่สิงคโปร์
ไม่ได้แพ้ราคาก็ สมเหตุสมผลกว่า
ครับ
นะคะค่ะ
ครับ มันส่วนใหญ่มันเป็นตะวันออกกลางจริงไหม ที่มาคนไข้จากต่างประเทศ
ในยุคก่อนหน้านี้ตะวันออกกลางเด่นค่ะตอนนี้
ครับ
ซี แอล เอ็ม วี ก็มาแรง
ซี อาร์ วีมาแล้วนะครับอ๋อเออครับครับทีนี้แน่นอนว่า
ค่ะมาแรงแล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องการรับใช้คนไทยเป็นหลักด้วยนะครับในตรงนี้ระหว่าง
ค่ะ แน่นอนค่ะค่ะ
คนใกล้ต่างชาติกับคนไทยเปอร์เซ็นต์ยังไงมีวิธีการบริหารยังไงให้คนไทยไม่รู้สึกว่าเอ๊ะนี่เป็นโรงพยาบาลต่างชาติหรือเป็นโรงพยาบาลของไทย
ค่ะ ก็ก็ต้องบอกว่าใน ยุค สองสาม ปีที่ผ่านๆมาเนี่ย
อืม อืม
เราก็เริ่มมองเห็นว่าเออจะทำยังไงให้ให้คนไทยรู้สึกว่านี่คือโรงพยาบาลของคนไทยนะเพราะว่ายังไง
ใช่
perception ของคนไทยแต่ก่อนก็ยังคิดว่าโรงพยาบาลนี้เป็นต่างชาติหรือเปล่าเดินเข้ามา
อืม เออ ครับ
คนไข้ต่างชาติเยอะมากนะคะ
ครับ
ก็ อัตราของคนไทยเปรียบเทียบในเชิงปริมาณนะคะที่มาใช้บริการที่บำรุงราษฎร์ก็คนละครึ่ง
ครับ อืม ครึ่งครึ่งอ๋อครับครับ
ก็คือไทยครึ่งต่างชาติครึ่ง แต่แน่นอนเรื่องของสัดส่วนของรายได้เนี่ยต่างชาติย่อมสูงกว่า ก็คือประมาณ
ใช่
หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับอืม
ไทยก็ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับอืมครับ
นะคะ นี่ถามว่าเราให้บริการคนไทย บำรุงราษฎร์เนี่ย positioning ตัวเองเป็น premium care
พรีเมียม
นะคะ premium care ซึ่งถามว่าการเข้าถึงการให้บริการของคนไทยเนี่ยนะคะ
พรีเมียม อืม อืม
ในยุคปัจจุบันเราพยายามเปิดให้คนไทยรับรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย คุณภาพของการบริบาลทางการแพทย์เนี่ยมี factor ที่บางครั้งคนไข้หรือญาติอาจจะมองไม่เห็นอีกหลายๆอย่าง
อืม เช่น
เช่น ทำไมเราถึงเรียกตัวเราว่าเป็น quaternary care นะ คะ
Quaternary care ซึ่งแปลภาษาไทยว่า
ค่ะ ก็ตติยภูมิ อันนี้ก็จะเป็นระดับที่ถัดถัดออกจาก
ตติย ตติยภูมิ อืม
สูงกว่าตติยภูมิ
ครับ
ค่ะนะคะ อันที่หนึ่ง เราเป็นโรงพยาบาลที่มีความเข้มแข็ง
อืม
ของกลุ่มที่เป็น critical care
ครับ
อย่างที่คนทุกคนรู้จักที่ลงท้ายด้วย ซี ยู ทั้งหลายค่ะไอ
ใช่
ซี ยู
ครับ
ซี ซียู
ซี ยู ซี
นะคะเอ็น
ครับ
ไอ ซี ยู
คือประเภท
พี ไอ ซี ยูค่ะ
ประเภทเข้าข่าย
ค่ะ
เอ่อร้าย
เข้าข่ายวิกฤต
วิกฤตละอ่ะ critical เนี่ยนะวิกฤตละ
เข้าข่ายวิกฤตนะคะ critical โรงพยาบาลเราเป็นโรงพยาบาลเอกชนที่มีคุณหมอ intensivist มาก
อ๋อ
น่าจะมากที่สุด
Intensive care นี่อืม
ค่ะ Intensive เป็นหมอเชี่ยวชาญเฉพาะทาง
ครับ
ด้านของการดูแลผู้ป่วยภาวะวิกฤตนะคะ
อืม อืมอืม
เมื่อกี้ที่หลิงไล่ให้ฟังเนี่ย ไอ ซี ยู ซี ซี ยู เนี่ย ไอ ซี ยู ทุกคนทราบดีก็คือผู้ป่วยหนักภาวะวิกฤตใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ซี ซี ยู นี่ด้านหัวใจโดยเฉพาะ
อืมอืม
พี ไอ ซี ยู ก็คือเด็กนะคะ
ใช่
เรามีคุณหมอที่เชี่ยวชาญในทุกๆด้านที่ดูแลคนไข้ทุกประเภท
อืมอืม อืม
นะคะ
อืม
ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าการดูแลคนไข้ในในภาวะวิกฤตเนี่ย
ครับ
การ competency ของแพทย์กับบุคลากรทางการแพทย์ที่แคร์คนไข้ในห้องเหล่านี้
สำคัญมากนะ สำคัญมากนะ
สำคัญมาก
ความเร็วนะความแม่นยำนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วความอบอุ่นนะอืม
ค่ะการใช้อุปกรณ์
อุปกรณ์นะอืมอืม
ต่างๆนะคะ system ต่างๆที่ support
อืม
ความเป็นบำรุงราษฎร์เนี่ยคืออะไร
ครับ
นะคะ อันที่สองเรื่องของความ
อืม
complication complicate หรือ complication ของโรคนะคะ
ความสลับซับซ้อน
ความสลับซับซ้อน พอคนไข้ที่สูงวัยหน่อยที่มาอยู่ที่
อืม
critical care ที่เราเห็นชัดๆ หัวใจวาย
ครับ
ไตวาย
อืม
ไตวายมาปั๊บ ติดเชื้อหรือ sepsis
ใช่
นะคะหรือแม้กระทั่งโรคหัวใจบางครั้งก็มาแบบ
อืม
very complicate
ใช่
หรือโรคทางสมอง
ครับอืม
นะคะ ซึ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเรา need ในเรื่องของ timely ในการที่จะเข้าถึงการรักษาได้อย่างรวดเร็ว
ครับ
นะคะ คุณหมอ เชี่ยวชาญเฉพาะทางในแต่ละด้าน
อืม ครับ
ต้องมีให้ครบ
ใช่
ไม่ใช่ เชฟคนเดียว cook ได้ทุกอย่างนะคะค่ะ
ใช่ไม่ใช่นะ
ก็ไม่ใช่คุณหมอท่านเดียวรักษาได้ทุกโรค
เชฟเนี่ยเราต้องมีคนเก่งอาหารจีนคนเก่งอาหารอินเดียคนเก่งอาหารญี่ปุ่นคนเก่งอาหารไทยเนี่ยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ต้องเชี่ยวชาญด้านนั้นไม่ใช่เชฟคนนี้ทำอะไรก็ได้เนี่ยนะ
ค่ะ แม้กระทั่งประเภทนะคะ
เออ
หลิงเคยเข้าไปในครัวของร้านอาหารนะคะ
ครับ
คนยำคนหนึ่ง
ก็ยัง
คนทอดคนหนึ่ง
ก็นะ
คนนึ่งคนคนผัดคนหนึ่งหลิงยังสงสัยว่าทำไมเชฟเยอะขนาดนี้นะคะ
ก็นึก
บางทีมันนั่ง compare ก็เออคล้ายๆกับเรา
เกิดกันนะเออเออครับ
นะคะหรือวัสดุอุปกรณ์เนี่ยต้องใช้แบบที่จะต้องไม่ทำให้เกิด
อืม
tox toxin toxic ใช่ไหมคะ
toxic ใช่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 อืมครับอืมอืมฉะนั้นเรื่องของ
ค่ะนะคะ ค่ะ
critical คือที่รุนแรงต้องต้องการความรวดเร็ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าสองก็คือ complicated ก็คือ
ค่ะ
อาการสลับซับซ้อนที่ต้องมีหมอที่เก่งเชี่ยวชาญจริงๆตามมาอืมอืม
ซับซับซ้อน ค่ะ ค่ะ cutting edge technology
cutting the edge ครับอืม
อ่าค่ะ การผ่าตัดในยุคนี้ทุกคนคงได้ยินคำว่าหุ่นยนต์ผ่าตัดแล้วค่ะเพราะบางราชจะพูดเรื่องหุ่นยนต์ผ่าตัดกันเยอะ
ใช่ใช่ใช่ ครับ
นะคะ ถามว่ายกตัวอย่างเช่นการผ่าตัดมะเร็งต่อมลูกหมาก
อืม ครับอืม
นะคะ หลิงว่าท่านอาจารย์นิมิตคราวก่อนคงได้มีเกริ่นไปแล้วนะคะ
ใช่มาแล้วใช่ครับครับอืม
โดยเฉพาะคุณผู้ชายอาจจะต้องมีความระมัดระวังถ้าเกิดการผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์มีความเที่ยงตรงแม่นยำก็จะไม่ไปทำลาย
อืม ครับ อืม
nerve
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมคะ
ต้องครับอืม
ค่ะ
แล้วโอเอ่อ
แล้วค่ะ
เวลาที่ใช้ในการฟื้นเนี่ยมันต่างกันเยอะเลย
แน่นอนค่ะก็เข้าทำนองแผลเล็กเจ็บน้อยนะคะ
อืม ใช่แผลเจ็บน้อย
แผลเล็กเจ็บน้อย แล้วก็นอนโรงพยาบาลสั้น
ใช่ใช่
complication น้อยกว่า
ใช่ใช่อืมครับทีนี้มี
นะคะ ค่ะ
สี่ สามตัวอะไรใช่ไหม critical complicated แล้วก็เอ่อ
ค่ะ cutting edge
cutting edge ด้วยอืมครับอืมครับ
technology นะคะ ซึ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ การลงทุนในเรื่องพวกนี้เนี่ย
อืม ครับ
ต้องบอกว่าเราต้องมีการคัดเลือกเพราะถึงแม้เรามีเทคโนโลยีที่ดี
ครับ
เรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่ดี
ครับอืม
คน คัดเลือกยังไง
สำคัญมากอืมคนอืม
นะคะ เราอาจจะไม่มีโอกาสในการคัดเลือกคนที่เราอยากได้ในช่วงแรกมากนะ
ครับ
แต่เราต้องมีระบบในการพัฒนาหรือว่า ฝึกอบรม
สร้างคนด้วยแล้วก็
ใช่ค่ะ
train คนให้มันเก่งขึ้นได้ด้วยครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะส่งไปดูงานต่างประเทศ
อืม
นะคะ กลับมาแล้วก็ฝึกฝนจริงทำงานเป็นทีมร่วมกับคุณหมอ
ครับ ครับ
นะคะ คุณพยาบาล คุณเภสัช
อืม
นักรังสีแพทย์นะคะห้องแลบ
ครับ ครับ
ทุกอย่างจะต้องทำงานเป็นทีมนะคะ
อืมอืม
ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าเรามีการ invest เรื่องนี้ค่อนข้างเยอะ
ครับ
แล้วเรามีบำรุงราษฎร์ Academy
อ๋อมีด้วยครับอืมเป็นสถาบันฝึกอ๋อครับ
มีด้วยซึ่งเป็นสถาบันฝึกอบรม สำหรับตรงนี้โดยเฉพาะ
ครับอืมฝึกอะไรบ้างครับ
นะคะ
Academy นี้
โอ้ฝึกทุกอย่างทั้ง soft skill soft skill นะคะ
ทุกอย่างอืม
แล้วเรามี
อืม
simulation training center ซึ่งเป็นห้องปฏิบัติการเสมือนจริง
ครับ อืม ครับ
น้องพยาบาลที่เข้ามาใหม่จะต้องผ่านห้อง
ครับ
simulation training
ครับอืม
ซึ่งโปรโตคอลต่างๆ ที่เป็นของบำรุงราษฎร์แม้กระทั่งการ
ครับ
care คนไข้
ครับ
นะคะ core value ของเรา เราก็จะสอดแทรกทุกอย่าง
อืม ครับ
เข้าไปกับน้องพยาบาล หรือปัจจุบันเราก็ให้ทุนกับเซนต์หลุยส์นะคะ
อืม อ๋อครับ
เราก็ให้ผลิตพยาบาลให้เรา
ครับ
ในช่วงที่น้องใกล้จะจบปี สาม ปี สี่ ในช่วงปิดเทอม
ครับ
ก็เริ่มเข้ามาที่จะเริ่มเรียนรู้เพื่อที่จะจบปุ๊บ
อืม ครับ
ready made
ครับอืม
นั่นนี่ก็จะเป็นการป้องกันเกี่ยวกับการ shortage บุคลากรทางการแพทย์ของเรา
ครับ ผมสังเกตว่าบำรุงราษฎร์มีนโยบายที่สร้างพันธมิตรขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
อย่างกว้างขวางเลยเนี่ยเพื่อจะช่วยเสริมซึ่งกันและกันนะครับนโยบายนี้มีความหมายว่ายังไงสร้างพันธมิตร
ค่ะ ค่ะ ค่ะเอ่อ คุณสุชัยจะ observe ว่าเราไม่ได้เปิดโรงพยาบาล
อืม
ในหรือไม่ว่าทั้ง Greenfield หรือจะเป็น acquire โรงพยาบาลอื่นๆฮะฮะ
คือได้ไม่ได้ไปเทคเขา
วัตถุประสงค์อันหนึ่งก็คือสิ่งที่เรา มีความต้องระมัดระวังมากที่สุดก็คือ quality
คุณภาพ
นะคะ เพราะว่า once ถ้าเราไปทำโรงพยาบาลแล้วเราไม่สามารถ
อืม
control หรือ maintain quality ของการเป็นบำรุงราษฎร์ได้
ครับ
อันนี้ก็จะถือว่าอันนี้ก็จะไม่ใช่ วิสัยทัศน์หรือว่าเจตนารมณ์ของผู้ก่อตั้ง
ใช่ ครับแล้วมันไม่ยั่งยืนด้วย
นะ และไม่ยั่งยืนค่ะ จริงๆบำรุงราษฎร์เองก็เป็นที่ที่หลาย ๆ โรงพยาบาลเนี่ยส่งคนไข้หรือ refer คนไข้มา
อ่า
ให้เราอยู่แล้ว
ครับ
นะคะ เราก็มองว่าเออทำไมเราไม่ ตอบแทนสังคมอันนี้ก็คือหนึ่งในสิ่งที่คุณชัยพูดนะคะ
อืม ครับ
ตอบแทนสังคมโดยการที่เราสามารถทำ knowledge sharing ให้กับคุณหมอ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชน
อืม ครับ
อื่น ๆ ที่เป็นอาจจะเป็นระดับรองลงมานะคะ
ครับ
ให้เขาได้มีโอกาสเข้าถึงเทคโนโลยีต่างๆ
อืม
ที่เรามี
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นบำรุงราษฎร์ Health Network ก็เลยมีวัตถุประสงค์ในการก่อตั้งขึ้น
ครับ อืม
เพื่อที่จะสร้างโรงพยาบาลพันธมิตรเครือข่าย
ครับ
นะคะ เราจะมีการทำ teleconference ไปกับคุณหมอที่อยู่ตามโรงพยาบาลต่างๆ
จะอา อ๋อครับอืม
ถ้าเรามี professor จากต่างประเทศมาหรือเรามี
ครับ
case study มีการ treat คนไข้ด้วยนวัตกรรมอะไรใหม่
อืม
ๆ หรือมีวิธีการรักษาใหม่ ๆ
อืม
เราก็สามารถที่จะแชร์ให้ฟัง
ครับ
บางช่วงเราจัดเวิร์กช็อป
อืม
เชิญผู้เชี่ยวชาญหรือคุณหมอจากต่างประเทศบินเข้ามาเช่นการผ่าตัดกระดูกสันหลังนะคะ
ครับ อืม
เราก็จะเชิญคุณหมอทั้ง network ทั้ง
อืม
บุคลากรทางการแพทย์อื่น ๆ ที่สนใจเข้ามาร่วมเวิร์กช็อปนี้
ครับอืม
นะคะ หรือแม้กระทั่ง การศูนย์การดูแลหัวใจเต้นผิดจังหวะ
อ๋อครับ
ค่ะอาจารย์ก็จัดเวิร์กช็อปไปซึ่งอาจารย์ก็เป็น
อืม
คุณหมอที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะคะ
อืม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 ครับ
ค่ะก็มีทั้งคุณหมอจากคนไทย คุณหมอต่างประเทศเข้ามาจอยด้วย
อืม ครับ ครับเราเรียก
นะคะ
Health Network บำรุงราษฎร์
Health Network
Health Network อืม
Health Network เพราะฉะนั้น network ต่างๆ เหล่านี้ซึ่งมีการส่งคนไข้ไปมา
อืม
พอบำรุงราษฎร์ treat เสร็จเราก็จะส่งคนไข้กลับไปให้เขา
อ่า
นะคะเราจะไม่มีบอกว่าอยู่คุณส่งคนไข้มาแล้วคนไข้อยู่กับเราไปเลย
ครับ ก็เก็บไว้นะไม่ใช่นะ
นะคะค่ะก็เมื่อเรา
ครับ
treat เสร็จคนไข้สามารถที่จะพักรักษาตัวหรือว่าสามารถจะไป maintain การรักษาที่โรงพยาบาลต้นสังกัด
ครับ
เราก็refer กลับ
อืม
หรือเครื่องไม้เครื่องมือบางอย่าง
ครับ
ถ้าโรงพยาบาลพันธมิตรยังไม่มี
อืม
เราก็สามารถที่จะสนับสนุนให้โรงพยาบาลพันธมิตรส่งมา
อืม
แล้วเราก็สามารถ
อืม
ช่วยทำไอ้ diagnosis ตรงนี้ แล้วเราก็ส่งผลกลับไปให้คุณหมอได้
ครับ ครับอืม
แล้วยังทำ case conference consultation ระหว่างกันได้
อืม อืมครับอืม
นะคะ ค่ะอย่าง
ก็เป็นการยกระดับทั้งหมดขึ้นมาเหมือน
ใช่ ยกระดับทั้งหมดขึ้นมาค่ะค่ะ
เออครับอืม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 
อันนี้ก็เป็นเจตจำนงอันหนึ่งที่เราคิดว่าเราควรจะ strengthen ในเรื่องของ ทางการแพทย์ของประเทศไทย
ถูกต้องถูกต้อง
นะคะ
ฉะนั้นคุณภาพของหมอที่อาจจะอยู่โรงพยาบาลอื่นเนี่ยแต่ว่ามีโอกาสได้เห็นเคสต่างๆเขาก็จะได้มีประสบการณ์ใหม่ๆขึ้นมาด้วยอืมอืมแต่ก็เชื่อว่ามีความสัมพันธ์กับต่างประเทศด้วยโรงพยาบาลต่างๆหรือว่าจะสร้างในอนาคตต่อไปครับ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ โรงพยาบาลในต่างประเทศเองเราก็ มีการ ไปดูงานนะคะ
อืมอืม
แล้วเรากำลังมองเรื่องของ partnership นะคะ
ใช่
แล้วก็ดูว่าอะไรที่เป็น case study หรือว่า research ที่ทางต่างประเทศทำ
ครับ อืม
หรือว่ามีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆ ที่เมืองไทยยังไม่มี
ใช่ ครับอืม
อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ถือโอกาส
อืม
bring เข้ามา
ครับอืม
แล้วเราก็เป็นต้นสังกัดที่จะจอยกับ Health Network เพื่อถ่ายทอดเรื่องพวกนี้ไปให้เขา
ถูกต้องเลยครับครับ
อย่างเงี้ยค่ะค่ะ
นี่ครับคุยตอนเดียวไม่พอครับเพราะว่ามีอีกหลายเรื่องที่ผมจะต้องถามคุณอาทิรัตน์เช่นเรื่องลงทุนใน
ค่ะ
อุปกรณ์ใหม่ๆในเทคโนโลยีใหม่ๆการวิจัยเนี่ย
ค่ะ
นำไปสู่อะไรอย่างไรและ disruption ที่เกิดจากเทคโนโลยีนี่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงวิธีคิดวิธีบริหารในโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นี่ยังไงครับน่าสนใจมากครับเพราะว่าตอนนี้จากนี้ไปอีกห้าปีสิบปีเนี่ยทุกอย่างก็จะเปลี่ยนเพราะเทคโนโลยีก็จะมามันจะเร็วขึ้นง่ายขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ค่ะ
แล้วมันเป็นไปได้ไหมว่าคนเราจะอยู่นานขึ้นบางคนบอกว่าถ้าเรารู้ล่วงหน้าว่าเราเกิดมาปั๊บเช็ค ดี เอ็น เอ อาจจะเป็นโรคอะไรได้อาจจะไม่ต้องตายก็ได้ โอ้โหนี่อันนี้สนุกเลยทีเดียวนะครับตอนหน้ามาคุยกันใหม่กับคุณอธิรัตน์ครับ